ตอนนี้ผมกำลังไปแก่งกระจาน ไปทั้งหมดด้วยกันสามคัน มี เอ็น แม็ก คันหนึ่ง เอ็ม เอส เอ็กซ์ คันหนึ่ง แล้วก็รถผมนะ หกห้าศูนย์ ก็ ว่าจะไปออกทริปแหละ ทริป ทริป ทริปอะไรเดีย เอ่อ อัตคัดทัวร์ ตอนนี้ผมอยู่เส้นบางใหญ่ เส้นกาญจนาภิเษก กำลังมุ่งหน้าไปพระรามสอง ตอนนี้เวลา เอ่อ ห้าทุ่ม ผมไม่รู้ว่า จะถึง แก่งกระจาน เวลาไหน ก็ที่ผมก็ไม่ได้เน้นอะไรเร็วมาก ขับกันไปเรื่อยๆ เน้นความปลอดภัยมากกว่า ที่แรก ที่แรกว่าจะไปกันเยอะอยู่ แต่ อืม เพื่อนผม ติดปัญหานิดหน่อยก็เลย มากันแค่สามคัน ทีแรกผมว่าจะไม่ได้ไปด้วยซ้ำเพราะฝนมันตก แต่พอมันหายปุ๊บก็ เออ ไหนๆก็ได้พูดไว้ละ ก็เลยไปซะเลย โอเคครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูเรื่อยๆแล้วกัน โอเคครับ หลังจากจอด ทำธุระ ดื่มนงดื่มน้ำ เติมพลังกันแล้วก็ ลุยต่อ เหลืออีกเจ็ดสิบโลนะ แต่ เอ่อ ตอนนี้รู้สึกว่า ลางไม่ดีจะมาเยือนแล้ว ฝนเริ่มปล่อยๆลงมาแล้ว ไม่รู้ว่า ข้างหน้ามันจะตกไหม ถ้าตกก็เปียกนะฮะ เพราะว่าเมื่อกี้นี้จอดดูรถดูอะไรกัน รถ เอ่อ น้องชาย เอ็ม เอส เอ็กซ์ น้ำมันเครื่องขาด ดีนะที่เขารู้ตัวทัน ถ้าไม่งั้นนี่ เออ เครื่องน็อกไปนี่ยาว ก็เลยซื้อน้ำมันคงน้ำมันเครื่องอะไรมันเติมให้มันเสร็จซะ จะได้ลุยกันต่อ ตอนนี้เวลา เที่ยงคืนสี่สิบสามแล้ว ก็ ขับบ้างจอดบ้าง เพราะว่า ถ้าขับนานๆแล้วไม่พักแล้วมันเหนื่อย เราไม่รีบเราไปเรื่อยๆยังไงก็ เอ่อถึงเกือบ ผมคิดไว้นะผมคิดว่าน่าจะถึงไม่เกินตีตีสองอ่ะ น่าจะตีหนึ่งตีหนึ่งกว่าๆเพราะมันเหลือแค่เจ็ดสิบโลเอง นู่น นู่นใช่เหรอ สับเกียร์มันเลย นี่ยังวะ โอ้ย ขับเลยกันมาเป็นโยชน์เลย ข้อดีคือ ออกทริปกลางคืนคือมันไม่ร้อนเลย มันขับได้สบายมันไปเรื่อยๆแต่ข้อเสียคือ ไม่ หลงทาง เออ หลงอีกแล้ววันเนี้ย